รู้สึกกายเนืองๆรู้สึกใจเนืองๆนะ ดูเรื่อยๆไป แล้วสติที่แท้จริงมันจะเกิด มันจะรู้ความเคลื่อนไหวของกายโดยไม่ได้เจตนาจะรู้ รู้ความเคลื่อนไหวของจิตใจโดยไม่ได้เจตนาจะรู้ รู้โดยไม่เจตนานั่นแหละของจริงนะ จงใจรู้ยังไม่ใช่อันนั้นเจือด้วยโลภะ อย่างเราจงใจ เห็นท้องพองเห็นท้องยุบเราจงใจรู้ หรือเราหายใจออกหายใจเข้าเราจงใจรู้ ตัวจงใจนะฟังแล้วมันโก้ดีนะเรียกสัเพราะเลยว่าฉันทะ ที่จริงโลภะ อยากปฏิบัติอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดี ที่แย่ที่สุดคืออยากเด่น อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีแล้วก็อยากเด่นอย่างเงี้ย ตรงที่เรา ลงมือปฏิบัติไปแล้วมีกิเลสอยู่เบื้องหลัง ตลอดสายของการปฏิบัตินั้น ไม่ใช่กุศลนะ อกุศลเนี่ยยังอยู่ อย่างเราเดินจงกรมสามชั่วโมงนะ แต่เดินได้ว่าความอยากดีอยากสุขอยากสงบเนี่ย ตัวเนี้ยซ่อนอยู่แล้วเราไม่เห็นนะเราอ่านจิตตัวเองไม่ขาด กิเลสนะในอภิธรรมสอนนะกิเลส เป็นสหชาตปัจจัยของกรรมนี่พูดภาษาที่มนุษย์ไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าพูดภาษาที่มนุษย์รู้เรื่องก็คือ การกระทำทั้งหลายทั้งปวงที่มีกิเลสซ่อนอยู่เบื้องหลังนะ การกระทำนั้นนะ ในขณะนั้นนะ กิเลสยังมีอิทธิพลครอบงำอยู่ นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจจิตใจตัวเองให้ชัดเจนนะ ดูให้มันขาดเลยขณะนี้กุศลหรืออกุศลกันแน่ที่ครอบงำจิตใจเราอยู่เนี่ย ถ้าเราดูขาดนะเวลาเรา ภาวนานะ นั่งสมาธิก็จะเป็นกุศลเดินก็เป็นกุศล คือทำไปด้วยความมีสติไม่ได้ทำด้วยกิเลส พอเข้าใจไหมนี่คือหลักเลยนะ